ไม้ไม้นี่เป็นไม้ไอ้ เขาบ่ไม่ค่อยค่อยรู้จักดอก สิกลับบ้านแล้วก็เลยมาบอกไว้
เขาว่ากันว่าหมายเด็ดครับ
เอาอุปกรณ์ สองอันพอดีเลย
เขาคือบ่ย่างเบิดทางพุ่นทางดีๆ ถนนพุ่นแหม
ใส่ถุงดมอยู่น่ะ
เจ๊แก้ว
แล้วให้ไปเนี่ย
เขาก็
โอ้
นี่รอบแรกรอบแรกรอบแรก เอารอบสองเข้าไป
ตัวใหญ่มากเลยวะ
ตีหน้าไม่คุ้นก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้น
โอ้ยมันสิหลุดออกก่อนเอามาใส่ก่อน
อ๋อหลุดดอก
ใส่ก่อนเว้ย
อันนี้เที่ยวแรกครับได้ปลาซิวมาสองตัว
มามาคอยมาคอยมาเสียบอยู่ที่นี่มาไปไปไปก่อนไปก่อน
ไปไป
ไป
เป็นไหนบ่นี่
โอ้ยเหยียบเบียร์ ติด โอ้ย
แม่งสองบาทเขาไปกลับบ้าน
เอาหากินหัว
วันนี้เราเอาโฟร์แมนมาเองเลยครับ ยกขึ้นโชว์ดูโชว์หน่อยโชว์หน่อย แสดงว่าหนักโอ้โห
ห้าขีดิน
ไหนไหนไหนขอดูขอดู
อ๋อ
โอเคโอเค
ได้ยกก็ได้ยก เอามาใส่กูมาใส่
ร้อยตัวอยู่นี่
โอ้ตีโค้งกลับแล้ว
มันก็เป็น
รอบที่สองครับของท่อนี้ โอ้ดูอยู่ รอบละถ้วย ผ่านไปสองท่อ ได้อยู่ประมาณ สามโลได้มั้งเนี่ย คนช้อนกุ้งก็ช้อนไป คนให้กำลังใจก็จัดกันไป
เอาทั้งหมดนี่สามบาท
ศูนย์พันมาติ
โอ้สามบาทบ่เพิ่นเอา
เออสามบาท
นี่รอบเดียวแล้ว
บาทห้าสิบได้บ่ซั่น
ในสามบาท
บาทห้าสิบก็จะได้เครื่องทาง
อ่าไอ้ยังว่าสิขายสามบาท
หมายต่อไป
ตอนเขามาเขามาพุ่นเนาะ
อ่า
เขาเขาขึ้นแต่ฟาด
หมายใหม่ครับ เขาบอกว่าหมายเด็ดหมายเด็ด
รวด
อ่ะ
แม่งยังไปอ่ะ
ไปไหน
เนี่ย
ของแท้
อ๋อได้อยู่ได้อยู่นี่ได้อยู่
บ่ได้มาเล่นนี่นี่
ไอ้กลับไปไพ่ที่
อืม
ลองไปเบิ่งต้นนั้นวะ
อันนั้นเด้
นะครับ
ขาดพญาเคครับพญานก
นี่มีกุ้งเต้นเนาะ
ให้เราครบทีม
นั่นบอกว่า
เราแว่งแล้วเว้ย
จัดครับ
เราผ่านแล้ว
เอามายืนถ่ายรูปไหมมา เนี่ย ถ่ายรูปไหม
มันหย่อนแสง
อร่อย
ถ่ายตั้งแต่รถรถรถเนาะ
อืม โคตรดี